อนุบาลการเกษตร เทศบาลดอนมนตำบลดอนมนอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ สวัสดีครับ นะหลังจากน้ำท่วมก็จะมารีวิวให้ดูนิดนึง นะครับ ในส่วนที่ยังเหลืออยู่ อันนี้ก็จะเป็น บ่อกบนะครับ แต่ไม่ได้ให้อาหาร ก็จะเอาหอยมาลงแทนนะครับ ตรงนี้จะลงไม่เยอะจะลงเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะก็เพิ่งลงได้2 วัน นะครับ เผื่อน้ำเข้ามาอีกก็จะได้เอาทัน เพราะว่าตรงนี้ น้ำยังไงก็ไม่ถึงนะครับ ก็ลงไปประมาณ100 กว่าคู่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ ลงไปประมาณ50 กว่าคู่โอ้ย65 คู่นะครับ ก็ไข่นะก็ไข่ตรงนั้นแล้ว ก็ฟักเป็นตัวแล้วก็มีนะอยู่ประมาณหัวไม่ขีดก็เยอะ นะครับ ก็มาดู ทางที่ว่าน้ำท่วมนะครับ นี่ตรงนี้ก็แห้งไปแล้ว นะครับ ก็ยังเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ต้นภูพานเฮก็ในสวนที่ยังเหลือก็จะอยู่ประมาณนี้ ต้นใหญ่ ๆ ที่ว่าขึ้นมาเกือบระดับเกือบถึงเอวก็น่าจะเน่าเสีย เพราะว่าปลูกในดินที่ว่า เจริญเติบโตได้ดี ตรงนี้มันเป็นดินที่ว่าหินแข็งมากก็น้ำท่วมที่จริงอะน้ำไม่น่าจะท่วมถึง แต่มันก็ได้ท่วมมาเหมือนกันนะครับ การเจริญเติบโตของพวกต้นกล้วยก็ เปลี่ยนเป็นใบสีเหลืองจากสีเขียวสวยงามนะครับ ฝั่งนู้นด้านอ้อยก็ล้มระเนระนาดนะครับ ฝั่งนี้ต้นหญ้าก็เริ่ม ทิ้งใบนะครับ เพราะว่า แช่น้ำนานนะครับ ส่วน ทางนี้ต้นสับปะรดกะว่าจะทำนั่งร้านให้คลุมแดดคลุมฝนตรงนี้นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ทำหลังคา แต่ถ้าเกิดว่าสับปะรด ไม่ได้ผลอย่างไรก็จะเอา องุ่นมาลงเพื่อที่จะทำร่มให้กับ พวกหอยนะครับ ไอ้ทางนี้ก็ปลูกต้นกล้วยใหม่ น้ำก็ท่วมไป แต่ก็ถือว่ารอดนะครับ ก็ปลูกเป็นแนวแถวนะครับ ก็ทิ้งช่วงระยะห่างคู่กับต้นภูพานเฮ นะครับ ด้านหน้าบ้านก็จะปลูก4ต้น บวกซ้ายขวาก็จะเป็น8ต้นนะครับ ก็ ต้นที่อยู่ริมสุดไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดนะครับ ก็ลองวัดดวงดูนะครับ ถ้ารอดก็ถือว่าดวงดีนะครับ ส่วนต้นใหญ่ๆฝั่งนู้นที่ว่าดินดีก็ มีโอกาสน้ำท่วมนะฮะอันนี้ก็ เป็นงูนะที่หนีน้ำขึ้นมาแล้วก็มาติดตาข่ายเรา นะครับ ก็บ่อหอยด้านนี้ก็จะมี อยู่ประมาณ6บ่อนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ นะครับ แต่ฝั่งนี้ก็จะเลี้ยงคู่กับปลาไหลนะครับเนี่ยก็จะเป็นพวกลูกหอยที่กำลังฟักตัวออกมานะครับ ก็จะเป็นบ่อปลาไหลตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ของหอยเชอรี่สนิมนะครับ ก็ กำลังกอดคู่กัน นะครับ ก็เริ่มไข่ไปมั่งแล้วก็มีนะครับพอจะให้เขา ขยายพันธุ์ตรงนี้ก่อนนะครับ น้ำก็ค่อนข้างดำนิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับตั้งแต่เลี้ยงนะครับ ส่วนทางนี้จะเป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับหอยเชอรี่สีทองนะครับก็จะมีหอยเชอรี่สนิมปนบ้างเล็กน้อย นะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็คือเราย้ายไปประมาณ5ถังนะครับเก็บลูก เอาลูกหอยเชอรี่ไปปล่อยเพื่อที่จะให้เข้าสู่บ่อธรรมชาติเพื่อที่จะได้เจริญเติบโตไวขยายไวนะครับพอเราย้ายไปได้ประมาณ1วันนะครับก็น้ำก็มาท่วมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหอยเชอรี่สนิม นะครับ ก็เหลืออยู่6บ่อนะครับ6บ่อ8บ่อกับบ่อด้านหน้านะครับที่ถ่ายทำให้ดูทีแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่เนื้อทองนะครับ ทีนี้ก็จะมีปนหอยเชอรี่สนิมแล้วก็หอยขมนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนเราย้ายไปแล้วก็ มันก็หลุดร่วงออกมานะครับก็ จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับส่วนด้านนอกก็จะนะน้ำก็ติดขอบบ่อเลยนะครับ ส่วนปลาดุกปลาตะเพียนปลานิลปลาอะไรหลายหลายปลาก็ออกไปหมดจะมีรวมทั้งปลาหมึกด้วยนะปลาหมึกก็ เรากะจะเลี้ยงไว้ให้สักถึงสัก 50-60 โลนะครับก็หลุดออกไปหมดนะครับ ส่วนด้านนู้นก็ท่วมนะปีหน้าเราจะได้รู้ว่าระดับน้ำอยู่ประมาณไหนแล้วก็จะทำการแก้ไขตรงนี้ก็จะ เลี้ยงปลาไว้ชมนะฮะตรงจะเป็นด้านหลังบ้านเพราะก่อไว้ก่อบล็อกไว้รอบแล้วแต่มันเอาน้ำไม่อยู่นะครับเพราะว่าน้ำจะท่วมตรงนี้เลย นะครับก่อขึ้นมาประมาณ4ก้อนแต่น้ำท่วม เราจะต้องก่อไปประมาณ5ก้อนถึงจะเอาอยู่แล้วก็จะมาเชื่อมตรงโครงบ้านตรงนี้ นะครับเพราะว่าลมก็แรงนะครับต้น ขนุนตรงนี้ก็หักไปเลยนะครับขนาดเรามัดไว้พยุงไว้นะครับเริ่มจะออกใบเหลืองแล้วที่จริงมันต้นสวยมากเลย นะเริ่มออกใบเหลืองแล้วฝั่งนี้ นะครับต้นกระท่อมที่สูงประมาณระดับ อกก็ ตายไปเฉาตายไปต้นหนึ่งนะครับ แพ้นะครับ ก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ต้นประมาณ10กว่าต้นนะครับ ก็ถ่ายทำให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับหลังจากโดนน้ำท่วมมาก็เกิดความเสียหายนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เสียหายเยอะนะ ก็น้ำลดแล้วหน้าบ้านก็ลดแล้ว นะครับรถก็ออกได้แต่เราจะใช้เข็นตรงนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันดับแล้วเครื่องมันจะน็อกก็เลยใช้วิธีการเข็นช่วย นะครับ ด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้ หน้าบ้านเราน้ำไม่ท่วม ก็ลดไปถึงระดับนู้นแล้ว ก็เหลือแต่ด้านนอก รั้วบ้านก็จะ ยังท่วมอยู่ ประมาณครึ่งแข้งนะครับ ส่วนบ่อเราก็ยังท่วมอยู่นะครับแต่ถ้าฝนตกธรรมดาก็ไม่ท่วมนะเพราะน้ำมันจะระบายทันแต่ถ้าเขาปล่อยน้ำมาเมื่อไหร่ก็คือท่วม นะครับ พวกต้นกล้วยก็เริ่มใบเปลี่ยนสีนะครับจะออกไปทางสีเหลืองๆนิดนึงนะต้นหญ้าก็ เริ่มทิ้งใบนะครับฝั่งนู้นก็ล้มระเนระนาดบ้างก็มี นะครับเราก็จะแก้ไขภายในปีหน้านี้นะครับแต่ช่วงนี้ก็คงพักยาว ให้ดูเป็นแนวทางก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ127 หมู่ 1 อนุบาลการเกษตร เทศบาลดอนมนตำบลดอนมนอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ก็ขอขอบคุณมากครับ